ท่องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภิเดหารของหลวงปู่สวง EP 40หลวงปู่สวงช่วยพริกชะตาตอนอ2หนูไปถึงทุ่ม ไปถึงตรงเห็นป้าย,ายเห็นป้ายอกระท่อมหลวงปู่นะคะหนูยกมือไหว้นะแค่เห็นป้ายหนูยกมือไหว้แฟนบอกขนลุกแฟนบอกว่าอ่าเราเรามาดูที่วัดก่อนแล้วค่อยไปหาที่พักอืหนูก็ไปถึงหน้าวัดแล้วก็ไปจอดถ่ายรูปที่ทางเข้าอะไรเงี้ยคะ่ะเสร็จแล้วก็เลยค่อยออกมาหาที่พักอืก็เลยไปหาที่พักเสร็จก็คือแล้วก็ตอนเช้าก็พากันออกไปกาบท่านตอน จ็ดโมงครึ่งมั้งหนิงไปแต่เช้าเลยยังไม่มีใครเลย <Yeah. S 2> แต่แต่พอได้ได้ขึ้นไปคือช่วงที่ไม่มีคนนะคะหนิงก็ได้รอดรอดสลีระท่านอ่ะสามรอบคือมีมีแค่หลวงพ่อองค์หนึ่งมั้งที่นั่งอยู่ข้างบนนะคะ mm. แต่เช้าเลยท่านก็จะบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคนเยอะอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ได้ได้เข้าถึงแบบใช่ค่ะได้แค่รอบเดียวถ้าคนเยอะใช่ใช่ก็หนิงไปถึงก็เจ็ดโมงเกือบแปดโมง ไปถึงท,ที่ที่วัดท่านนะคะได้เข้าไปก่อนเพื่อนเลยไม่มีใครเลยค่ะความศรัทธาของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันแต่สำหรับคุณหญิงเองเมื่อถ่ายรูปบนดบของหลวงปู่หวังจะเก็บภาพนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าเธอได้มากราบหลวงปู่หลังจากที่เธอได้รับอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารกสิกรแต่เธอเองถึงกับตกใจเมื่อมองเห็นภาพก้อนเมฆ แล้วรูปที่ถ่ายมาหนิงก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นจะมองยังไงอันนี้ด้วยกิตศรัทธาก็หนิงมองแวบแรกหนิงว่าเหมือนท่าที่หลวงพ่อท่านนั่งอ่ะนั่งชันเขา่าอ่ะค่ะพี่พี่อูเห็นรูปไหมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะความศรัทธาและมุมมองของแต่ละคนแตกต่างกัน ตอนนั้นไปจอดรถตรงลานจอดนะคะยังไม่มีรถรับส่งเลยพวกหนีงก็ทากันเดินมานะคะคือมันก็ไม่ได้ไกลมากพี่อู๋เช้านั่นว่าออกมาจากวัดน่ะพากันแวดเดินอะ่ะตอนที่จะกลับแล้วอะคะ่ะก็พากันแวดเดินซื้อนู่นซื้อนี่เอ้หนิงบอกว่าหนิงอยากซื้อลอตเตอรี่อบอกว่ามันไม่มีเพราะว่ามันเพิ่งจะสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ ก็คือลอตเตอรี่น่าจะยังไม่มีวางแต่หนิงบอกคับคล้ายคับคา,คบคาเหมือนเห็นมีแต่จริงๆไม่มีนะพี่แล้วอยู่ดีๆลอตเตอรี่มีร้านสุดท้ายก่อนที่จะถึงลานจอดรถนะ่ะเดินไปแบบสุดท้ายมีจริงๆจุดล่าสังขารบ้านรุ่นคือเป้าหมายต่อไปของเธอค่ะแล้วก็พอออกจากวัดหนิงก็เลยไปที่ที่กระท่อมหลวงปู่หนิงน่ะไปไปคันเดียวนะแต่มีมีรถเหมือนมีเจ้าหน้าที่แบบ เป็นเป็นคนงานที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะออกจากวัดมาประมาณเก้าโลหรือสิบโลนะคะที่ก็ทอมบ้านรุนเหรอใช่ไหมใช่ใช่ค่ะใช่ใช่จ้าจ้าจ้าเป็นจุดที่ลสรที่เขาไปในป่ายางใช่ค่ะตรงที่ท่านละสังขารเลยใช่ใแล้วตรงที่หนิงหนิงไปยืนปุ๊บอ่ะตอนแรกหนิงก็ยังไม่ไม่ได้เอกใจนะพอหนิงไปยืนปุ๊บหนิงก็เลยหันเรค้างซ้ายมือเพราะหนิงหันหน้าน่ะใส่ตรงตรงกองไฟเนาะ ตรงตรงหน้ากระท่อมหลวงปู่แล้วซ้ายมือจะเป็นแบบมีพระพุทธรูปที่นอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะมีมีอ่ามีมีต้นไม้อยู่ฝั่งขวามือหนิงก็เลยจําได้ว่าเอ้ยลุงสำราญยืนจุดนี้แหละหนิงจําได้หนิงเห็นพระที่อยู่ข้างๆลุงสำราญแล้วลุงสำราญยืนอยู่ตรงกองไฟและมีรูปพระนอนอยู่ฝั่งซ้ายมืออะไรเงี้ยค่ะหนิงบอกหนิงบอกแฟนะที่จุดนี้ลุงสำราญเคยยืนอะไรประมาณเนี้ยตั้งใจค่ะว่า จะไปไปสาราไปกระท่อมหลวงปู่เสร็จแล้วอะ่ะจะไปผาคูปีอืแต่ทีเนี้ยเหมันเหมือนคือมันมันก็สายแล้วเนาะหนิงก็กลัวแบบเอ้ยกลับระยองข้ามอะไรเงี้ยค่ะอตอนแรกที่ออกจากวัดกําลังวางแผนกันอยู่ว่าจะไปหาหลวงพ่อสมเพชก่อนไหมหรือจะไปสาราไอไปกระท่อมหรือ,อจะไปผาคูปีมไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ไปกระท่อมหลวงปู่ก่อนตอนขามาเธอไม่เห็นสุนัขเลยแต่พอตอนขากลับ มีสุนัขเดินมาส่งเธอที่รถหน,นิงไม่รู้ว่าไอ้ไอ้หมาตัวสีเทาขาวเขาจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่าหนิงก็ไม่รู้นะพี่ว่าใครไปแล้วจะเจอหรือเปล่าอันนี้คืนหนิงไปอ่ะตอนหนิงไปไม่เจอนะแต่ตอนจะกลับเหมือนเขาวิ่งมาส่งอ่ะเกิดมายังไม่เคยเห็นหมายิ้มนะพี่วันนั้นหนิงเห็น,นอ่ะยัง <laughs> ยังคุยกับแฟนแล้วก็ถามว่าเอ้ยพ,พ,พี่ว่ามันยิ้มไหมเหมือนมันยิ้มให้เราเนาะเหมือนเหมือนเขาวิ่งมาส่งนะคะพี่แล้วแฟนก็ขึ้นไปนั่งบนรถกําลังแบบ คนก็เป๋าว่าหาจะหาขนมให้เอาหันกระไมท้ทีไปไหนแล้วไม่รู้และจุดต่อไปก็คือวัดป่าพลรานเพชรพอนออกจากกระท่อมหลวงปู่มาหนิงก็ไม่ไปไปผากูปีนะหนิงไปที่วัดหลวงพ่อสองเพชรที่ที่ที่อ่าเขาพลรานเพชรนะคะใกล้ๆถึงวัดแล้วแหละแ,แล้วจะมีรถเก่งอ่ะเหมือนรถรถเบนซ์รถเบนซ์นมั่งขับตามุดหนิงตอนแรกหนิงไม่รู้นะว่าเป็นรถหลวงพ่อ <Yeah. S 2> หนิงบอกแฟนว่าเอ้ยคันนี้เหมือนรีบคันนี้เหมือนรีบเดี๋ยวหลบให้ก่อน สงสัยไปที่เดียวกันกันแน่เลยหนิงก็ได้พูดขึ้นประมาณนี้อพอใกล้ถึงวัดนะ่ะรถหลวงพ่อเลี้ยวขึ้นวัดหนิงก็เลี้ยวตามแต่ตอนแรกหนิงไม่รู้ว่าเป็นรถของหลวงพ่อสมเพชก็ค่ะพอพ่อไปถึงวัดหลวงพ่ออ่ะก็ได้ไปกราบไหว้ท่านแล้วค่ะก็คุยกับแฟนอยู่ว่าถ้าเราอ่ะถ้าเราออกจากวัดหลวงวัดไผ่พัฒนาแล้วเรามาที่นี่เเลยอ่ะเราก็ไม่เจอท่านอืเพราะว่าท่านหนิงมาแล้วอ่ะหนิงไม่เจอหลวงพ่อสมเพชหนิงก็อาจจะดับระยองเลย แต่หนิงไม่รู้ว่าอะไรโดนจตนใจให้หนิงนะ่ะไปที่กระท่อมหลวงปู่ก่อนแล้วค่อยมาที่นี่แล้วก็มาเจอท่านพอดีตอนที่ท่านกลับมาจากสุรินทร์นะคะ <c oughs> ก็เข้าเข้าไปกราบไหว้ท่านก็บอกท่านนะว่าอแฟนก็เลยบอกท่านว่าอมากราบไหว้สิรีระหลวงปู่แล้วก็ตั้งใจที่จะมาหาหลวงพ่ออยู่แล้ว <c oughs> เพราะว่าดูจากคลิปของใน youtube ช่องของพี่อูนะคะอ <c oughs> ริชัยอะไรเงี้ยหลวงพ่อแกก็เลยดีๆอะไรเงี้ย <c oughs> แล้วแกก็บอกว่า พวกหนูก็ได้ช่วยร่วมร่วมทําบุญนะคะก็เลยจะกราบลาหลวงพ่อเลยบอกว่าอ,อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหลวงพ่อก็เลยหยิบเหรียญนนะ่ะให้อืหยิบหยิบเหรียญใส่มือให้เหรียญหนึ่งอะคะ่ะเป็นเหรียญรุ่นเศรษฐีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละคะ่ะเราก็ดีใจไงคือเราไม่คิดว่าจะได้สิ่งที่เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เธอก็ได้จากหลวงพ่อสมเพชศแล้วได้แวะไปตักน้ําเก็บกลับบ้านแบ่อบ่อ,บอน้ำาของปู่ จักมาสามขวดค่ะดดีนะีแล้วนะกินระหว่างทางด้วยนะหนูรู้สึกแบบคือแบบพอเราขับรถขากลับนะคะคือแดดมันร้อนมากมแล้วทั้งแดดทั้งฝนเนี้ยเหมือนกินแล้วมันก็รู้สึกสดชื่นนะคะแล้วแล้ว,แล,วแล้วพี่อู๋เชื่อไหมว่าพอหนิงออกมาจากวัดนะ่ะตอนขากลับจากวัดป่าพ,พลอานเพชรสัญญาณข้อความของมือถือก็ดังขึ้นมา นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอได้รับปฏิหารจากหลวงปู่จากที่เธอยื่นขอวงเงินกู้จากธนาคารสองธนาคารนานนับแรมปีขอเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบรับกลับมาจนกระทั่งเธอมาเจอหลวงปู่มีข้อความตอบกลับมาว่าแมเสร็จที่หนิงสมัครสินเชื่อของไทยพานิษน่ะเด้งขึ้นมาอีกว่าว่าอนุมัติสองรอบแล้วที่หนิงขอหลวงปู่แล้วหนิงได้เ ได้ทันทีเลยตอนแรกที่ไปวัดเอ่อวัดเทพสรธรรมารามอันนั้นของ<ฮ>กสิกรอึ่งจริงจริงหนิงไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วคนที่ทํานี่เสียไว้เยอะมาก<ฮ>แล้วขนาดหนิงคือไม่ใช่ว่าเราเพิ่งยื่นค่ะพี่หนิงยื่นมาตลอดแล้วหนิงไม่เคยผ่านเลยแต่ก็ยื่นยืนย่นยื่นตลอดนหนิงก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนจิตโดนใจพอหนิงไปที่วัดเทพเทพสรธรรมารามเสร็จหนิงก็ผ่านอันนั้นเป็นของกสิกร คือเหมือนหนิงเคยมั่นใจว่าถ้าหนิงไปหาหลวงปู่หนิงจะได้ความความสบายใจกลับมาทุกครั้งมันจะมีแต่ความโล่งใจอะค่ะเนี่ยค่ะก็วันวันศุกร์นี้ยหนิงจะไปอีกเพราะว่าใช่เพราะว่าหนิงหนิงหนิงบอกหลวงปู่ไว้แล้วว่าถ้าหนิงสําเร็จถ้าหนิงขอหลวงปู่ช่วยอะรบหลวงปู่ช่วยได้อีกครั้งเนี่ยหนิงก็จะไปถวายอมีว่าวไก่อะไรเงี้ยหนิงก็จะตามไปให้ถวายหลวงปู่ที่กระท่อมแรงศรัทธาความมุ่งมั่น ที่เธอถวายชีวิตให้กับหลวงปู่ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้เวลาห่างกันไม่นานเธอก็มีโชคกับสลากินแบง่งติดต่อกันแล้ววันศุกร์ที่21พฤษภาคม2564คือวันนี้ตอนเช้าเธอจะออกเดินทางจากระยองมุ่งหน้าสู่วัดไพรพัฒนาเพื่อทำตามสัญญาที่เธอให้ไว้กับปู่ในคลิปต่อไป คุณหนิงจะพบเจอกับอภินิหารอะไรบ้างจากสิ่งที่หลวงปู่ประธานให้อย่าลืมแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานท่องตำนานไปกับอริชัยสวัสดีครับ